ข้างในก็จะมีสถานที่ให้ทำกิจกรรมหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็น สนามกีฬา ให้นัก ท่องเที่ยวหรือประชาชนโดยทั่วไปเข้ามาเล่นกีฬา อันนี้ก็จะเป็นไม้ดัดครับรูปช้างน้อยเนี่ยฮะ ไม้ดัด สวยงาม เนี่ยครับก็จะมีดอกไม้ด้วยครับเพื่อนครับเนี่ยฮะ สีเหลืองอร่ามสวยงามครับ เนี่ย นะฮะก็จะมี โซนดอกไม้ด้วยครับเพื่อนครับ อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูบริเวณโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่งนะที่ศิลปินท่านได้ สร้างขึ้นไว้เนี่ยครับ เนี่ยครับ รูปทรง คล้ายๆบอลลูนนะผมว่านะ ก็จะมี ศาลาเล็กๆให้ประชาชนได้เข้ามาหลบพักผ่อน นะครับบรรยากาศเย็นๆที่สวนเบญจสิริครับ เพื่อนๆครับเนี่ยฮะก็จะมี ดอกไม้สวยๆงามๆครับ เนี่ยฮะ เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในช่อง Ardy on Tour นะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาทัวร์ที่บริเวณสวนเบญจสิรินะครับซึ่งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเรานะครับก็ เรามีโอกาสมาเดินที่นี่ก็จะ สองสาม ครั้งได้ครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่มีโอกาสถ่ายคลิป ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เราได้ถ่ายบริเวณสวนเบญจสิริตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะปิดคลิปครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ก็จะมี ดอกไม้ครับสวยๆครับ ครับโซนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโซนลานกีฬาครับที่มีประชาชนทั่วไปมาเล่นกีฬา นี่ฮะเล่นสเก็ตบอร์ดครับ เขาเข้ามาเล่นสเก็ตบอร์ดกันเนี่ยเราไปดู บรรยากาศนิดนึงครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ เด็กๆน้องๆครับมาเล่นสเก็ตบอร์ดครับเนี่ยครับ ลานสเก็ตบอร์ดครับเนี่ยฮะตัวเล็กครับไปแล้วครับ อ่า เนี่ยครับอยู่บริเวณภายในสวนเบญจครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะก็จะมี ชมรมสเก็ตบอร์ดครับเนี่ยฮะตัวเล็กครับนี่ครับ โชว์สเก็ตบอร์ดครับ โอเค ก็ นับว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่สุดเลยครับเนี่ยฮะในสวนเบญจสิริครับ โซนลานสเก็ตบอร์ดครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะมาแล้วครับสเก็ตบอร์ด โอเคเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินดูอีกโซนหนึ่งครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่โซนสเก็ตบอร์ดที่นักท่องเที่ยวที่ประชาชนทั่วไปก็ออกมาออกกำลังกายกัน ข้างในสวนเบญจสิริครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปอีกสักพักหนึ่งแล้วเราจะปิดคลิปตามมาเลยครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับบริเวณภายในสวนครับณตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงสี่สิบแปด นาทีนะครับก็แสงไม่มีแล้วก็เพื่อนๆครับเราคงจะอยู่อีกสักพักหนึ่งเราก็จะปิดคลิปแล้วครับเนี่ยฮะ แสงหมดแล้วครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับบริเวณสวนเบญจสิริกรุงเทพมหานครครับสวนที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็ เป็นสวนที่การเดินทางมาก็สะดวกสบายมากๆครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่งครับเนี่ยฮะ ข้างในสวนเบญจสิริครับ เนี่ยฮะบรรยากาศโดยทั่วไปครับ ข้างในสวนครับฝั่งโน้นก็จะเป็นสระน้ำครับเพื่อนๆครับมีศาลาด้วยครับ เนี่ยครับประติมากรรมของ ศิลปินที่สร้างไว้ครับเนี่ยครับ ก็ว่ากันว่ามีประติมากรรมทั้งหมดสิบสองชิ้นด้วยกันนะครับในสวนนี้ที่ ศิลปินระดับชาติได้สร้างไว้ให้ นักท่องเที่ยวได้ชมได้มาสัมผัสครับข้างในฮะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆภายในสวนเบญจสิริกรุงเทพมหานครครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวช่องเราสักพักหนึ่งเราก็จะปิดคลิปแล้วครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะพาเพื่อนๆมาเดินครับ ลงไปเดินที่ลาน ริมสระน้ำดีกว่าครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ช่องอดีออนทัวร์พาเพื่อนมาทัวร์บริเวณสวนเบญจสิรินะครับซึ่งอยู่ บริเวณสุขุมวิทยี่สิบสอง ยี่สิบ บริเวณถนนสุขุมวิทยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นะครับ ซึ่งว่ากันว่าอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครแล้วครับการเดินทางมาก็สะดวกสะดวกสบายมากครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมแพลนกล้องให้เพื่อนดูนะครับ เนี่ยครับ ภายในสวนเบญจสิริกรุงเทพมหานครครับเพื่อนๆครับก็จะมีสระน้ำแล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็น โรงแรมนะครับแล้วก็เป็นห้างด้านหน้าก็จะเป็นห้าง เอ็มโพเรียมนะที่เราเข้ามาเมื่อกี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ มีนกพิราบด้วยครับเนี่ยครับ ว่ากันว่าคลิปนี้เราจะ ถ่ายไม่นานครับเพื่อนๆครับ คงจะไม่เกิน สิบห้านาทีครับเพื่อนๆตอนนี้อีกสองนาทีเราจะปิดคลิปแล้วครับเพื่อนๆครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตามมานะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับบริเวณสวนเบญจสิริกรุงเทพมหานครครับวันนี้ช่องเรามีโอกาสพาเพื่อนมาเดินเที่ยวบริเวณสวนย่านใจกลางกรุงเทพมหานครตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ เอาละครับเพื่อนๆครับคงจะเป็นช่วงท้ายๆของคลิปเราช่องอดิยาออนทัวร์นะครับที่พาเพื่อนๆมาทัวร์บริเวณสวนเบญจสิริกรุงเทพมหานครนะครับสวนที่อ่าเล็กๆว่ากันว่าเป็นสวนชุมชนขนาดเล็กนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณถนนสุขุมวิท ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ นะครับการเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกสบายครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะมารถไฟฟ้า บี ที เอส ก็มาได้ง่ายๆครับมาลงที่สถานีพร้อมพงษ์แล้วก็ ถึงเลยแล้วก็เดินแวะเข้ามา เล่นในสวนได้เลยครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวช่องอดีออนทัวร์จะ pan กล้องให้ดูอีกสักพักหนึ่ง นะครับเนี่ยครับ เป็นประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่งครับที่เราพบเห็นได้ในสวน นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะปิดคลิปแล้วครับเพื่อนๆครับ เราจะพาเพื่อนๆออกไป โซนด้านหน้าครับเพื่อนๆครับ ว่ากันว่าคลิปนี้เราจะไม่ถ่ายยาวครับประมาณเราจะถ่ายประมาณไม่เกินสิบห้านาทีซึ่งตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ ด้านหน้าเนี่ยครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นบริเวณปากทางเข้าสวนเบญจสิริกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อนๆครับก็จะ เจอ รถไฟฟ้า บี ที เอส ครับเพื่อนๆฮะ เนี่ยครับ เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งเราเดินมาที่นี่ก็สะดวกสบายครับ เราก็มาลงที่บริเวณ สถานีพร้อมพงษ์ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ
ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอกันอีกแล้วอ่าโอเค
ชื่อช่องอะไรครับจำไม่ได้แล้ว
ช่องอดิยาออนทัวร์
อานิยา
อ่า
อ๋อ
อ่าน้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องช่วยถือกล้องให้หน่อยอ่าแพนกล้องให้ถ่าย
ครับผม
ได้เดี๋ยวพี่ให้ดูช่องพี่ เจอน้องครับ เจอน้องเมื่อกี้เจอน้องทักทายแล้วก็อ่าในสวนเนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ดูช่องของพี่นะครับ เนี่ยครับช่องของพี่ เนี่ยฮะ
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
อ่าน้องพิมพ์ก็ไปอดิยาออนทัวร์นะ แล้วก็ search หา
อ๋อครับผม
อ่าฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
อ่า ชื่อน้องอะไรครับ
ผมอะครับชื่อ
อ่า
ชื่อน้ำครับผม
ชื่อน้องน้ำโอเค อ่ายินดีที่ได้เจอกันวันนี้
ครับผม
ครับผมโชคดีนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับอ่าเจอน้องครับ เจอน้องอีกรอบหนึ่งเจอน้องน้ำครับ วันนี้น้องน้ำมาเที่ยวสวนเบญจสิริด้วยนะครับ ก็ คงได้เวลาปิดคลิปแล้วครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ถ่ายมา สิบหก นาทีได้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ครับเมื่ออ่าเมื่อกี้เจอน้องน้ำเข้ามาทักทายครับ ก็ อ่าพอดีเห็นน้องเขาเดินเข้ามาทักทายช่องเราเราก็แนะนำว่าเรามาถ่ายทำอ่า อ่า เรามาถ่ายทำวิดีโอสั้นๆนะครับ ในสวนเบญจสิริในวันนี้สำหรับ โอเคครับสำหรับวันนี้คงต้องขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของเราในช่องของเรานะครับอ่าที่ดูคลิปเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับอ่าวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินที่สวนเบญจสิรินะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวผมจะให้ชม background ด้านหลังครับเนี่ยฮะเพื่อนๆครับ อ่า ก็จะมีรถไฟฟ้า บี ที เอส การมาที่นี่ก็สะดวกสบายครับเนี่ยฮะ ครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเข้ามารับชมช่อง Ardy on Tour นะครับ เราหวังว่าเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า